ครับเรามาว่ากันต่อช่วงสุดท้ายรายการรวยด้วยมือนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ทัดฟาร์มนะครับที่หมู่บ้าน ทรัพย์สมบูรณ์ซอย ประชาอุทิศ 91 ตำบลและแขวงทุ่งครุกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับตรงนี้เป็นศูนย์อบรมหรือศูนย์เรียนรู้ในการเลี้ยง ไส้เดือนครับเลี้ยงเพื่ออะไรครับก็เลี้ยงเพื่อ ชนิดหนึ่งก็เลี้ยงเพื่อให้อาหารปลาอาหารสัตว์หลายอย่างอีกชนิดหนึ่งก็เพื่อเอามูลหรือเอาขี้มาทำปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำทำเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับนี่เป็นของคุณ ทีทัศน์บำรุงทรัพย์นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับสวัสดีครับคุณต๋องครับ โอ้โหนี่เป็นผลิตภัณฑ์ จากไส้เดือนหมดเลยเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ เป็นผลผลิตจากการเลี้ยงไส้เดือนเลยครับ
ครับตรงนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้หลักๆคุณป๋องก็คือคุณทีทัศน์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับที่เล่นแถวๆนี้เขาเรียกว่าพี่ป๋องไส้เดือนนะครับใช่ไหมครับ
พี่ปองอย่างเดียวพอครับ
เราไม่ใช่ไส้เดือน
<laughs>
<laughs> นวลลื่นแบบไส้เดือนเลย <laughs>
อ๋อไม่ลื่นครับ
อันนี้นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้เรียกว่าน้ำมูลไส้เดือนครับ
เอาแล้วทำไมสีไม่เหมือนกันอ่ะ
อันนี้มีส่วนผสมของกากน้ำตาล อันนี้เป็นที่ไม่มีนี่เป็นน้ำไส้เดือนบริสุทธิ์เลยครับ
อ๋อ อ๋อบริสุทธิ์เลยดื่มได้เลย
ครับไม่ ดื่มไม่ได้ครับให้ต้นไม้กินได้ครับ
อ๋อ อ๋อต้องเอาเลยอ๋อนี่คือ
ครับเป็นน้ำฮะเป็นน้ำเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ
น้ำไส้เดือนบริสุทธิ์เป็นปุ๋ยน้ำอันนี้ก็ผสมกากน้ำตาล
ปุ๋ยน้ำครับ ผสมกับน้ำอันนี้ต้องไปผสมน้ำก่อนที่จะใช้
อ๋อคล้ายๆหัวเชื้อเลยอ๋อคล้ายๆหัวเชื้อเลย
นะครับจะเข้มข้นนะครับเป็นหัวเชื้อเลยครับ ครับ
ใช้ยังไง
ผสมน้ำสัก20 เท่านะฉีดไปที่ใบได้เลยครับ
ที่บอกอ๋อเป็นยาเป็นปุ๋ยทางใบ
เป็นปุ๋ยทางใบครับ
แล้วที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นในกระมังนี่คืออะไรนั่นนี่
อันนี้เราเรียกว่ามูลไส้เดือนนะครับ
อ๋อไม่ใช่ที่เลี้ยงเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นมูลไส้เดือนที่เราเอามาจากบ่อเลี้ยง
อ่ะ ไอ้บ่อเลี้ยงอยู่ตรงไหน
บ่อเลี้ยงอยู่ด้านในครับ
อันนั้นชั้นๆเนี่ยที่เก๊นั่นแหละ
นี่แหละเราเรียกว่าคอนโดไส้เดือนเหรอครับ
อ๋อเลี้ยงคอนโดระบบไส้เดือน
คอนโดครับ
อ๋อผมเห็นที่เขาเลี้ยงแบบ
ครับอันนี้ทันสมัยไฮโซครับ
ในทอในหม้อ ไฮโซเนี่ยอ๋อ
เราเป็นไส้เดือนไฮโซครับ
งั้นอยู่อพาร์ตเมนต์ก็เลี้ยงได้ดิ
อยู่ได้ครับอพาร์ตเมนต์ห้องแถว
ครับ ผมเคยไป
ทาวน์เฮาส์
ดูงานต่างๆส่วนใหญ่เขาจะมีแบบท่อเลี้ยงอยู่ในท่อทำไมไม่เลี้ยงแบบเขาบ้างฮะ
ของเราเป็นไส้เดือนไฮโซครับ
เนอะแล้วทีนี้
เรา
เลี้ยงแบบท่อบ้างไหม
พัฒนาแล้ว
เลี้ยงแบบท่อมีไหม
เลี้ยงแบบท่อก็มีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในเลยครับ
อ๋อไอ้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นที่เราแพ็คแล้วฮะเราบรรจุถุงแล้วเป็นมูลไส้เดือนแบบนี้แหละครับแต่เราบรรจุถุง
อืม อ๋อแล้วบรรจุถุงนี่ขายถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละ50 บาทครับ
50 บาทกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งครับ
เอาอะไรอย่างเนี้ย
ก็50 บาทเท่ากันครับ
แล้วเนี่ย
เท่ากันครับราคาเท่ากันหมดครับ
อ๋อทุกอย่าง50 บาท
ครับถ้าบรรจุถุงนี้ก็ราคาสูงหน่อย
ขาดตัว เห็นว่าตรงนี้เป็นทั้งที่เลี้ยง ทั้งที่ผลิตตัวอย่าง แล้วก็จำหน่ายด้วย
ครับ
แล้วก็เห็นว่ามีศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหม
เราที่เห็นเนี่ยเราไว้ใช้ประกอบในการเรียน ของคนที่เข้ามาอบรม
อ๋อ คือหลักๆเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับ
เป็นศูนย์เรียนรู้ครับหลักๆก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ของเรา
นะกับ เลี้ยง ไส้เดือน
ใช่ครับ
ไส้เดือนเนี่ยมันไส้เดือนอะไรมั่งเนี่ยมีกี่ชนิด
ไส้เดือนที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นไส้เดือนเลี้ยงโดยเฉพาะฮะเป็นไส้เดือนนำเข้ามาจากต่างประเทศ
อืม อ๋อมันมีกี่
เหมาะสำหรับการผลิตปุ๋ยโดยเฉพาะ
อ๋อเขาเรียกไส้เดือนอะไร
ไส้เดือน African Nightcrawler ครับ
African Nightcrawler
Nightcrawler ครับ
เป็นไส้เดือนที่
ผลิตปุ๋ยโดยเฉพาะ
ผลิตปุ๋ย และเห็นว่าก็มีไส้เดือนอีกประเภทหนึ่งอะไรนะ
เราเรียกว่าไส้เดือน tiger
tiger มอเตอร์ไซค์
ตัวจะเล็กลงหน่อย
มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่ tiger มาสายเป็นภาษาไทยเรียกลายเสือ
อ๋อ อ๋อไส้เดือนลายเสืออันนี้ก็คือที่บอกว่าตกปลาได้แม่ผมชอบตกปลา
ครับ ครับ
นั่นวันนี้ขอสักกล่องหนึ่งดีกว่า
ได้ฮะยินดีเลยครับ
จะอ๋อ ไอ้เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงง่ายครับแต่ต้องเรียนครับ
คือ อ๋อคือคนที่จะมาเลี้ยงเนี่ยต้องมาเรียนกับคุณป๋อง
เราต้องแนะนำวิธีการเรียนมีเทคนิคครับ ต้องมาเรียนฮะเราสอนให้ฟรี
เหรอ อ๋อ
สอนให้ฟรีด้วยครับ
ครับ แล้ว
แล้วเราก็แนะนำมาเนี่ย ทำแล้วเลี้ยงเราไปขายยังไงเราก็แนะนำให้ด้วย
แนะนำให้ถ้าเกิดเอา เรียนจบแล้ว
เราจะแนะนำตลาดให้
นั้นตลาดให้แล้วก็เรียนจบแล้วก็ เอาไปเลี้ยงเลี้ยงนี่คิดยังไงอุปกรณ์มีให้ไหม
เรามีอุปกรณ์เป็นชุดเนี้ยเราเรียกว่าคอนโดนะที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี้ยเป็นคอนโด
เออ อ๋อ
เอาไปเลยครับ
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ไส้เดือน 3,000 ตัวเอาไปเลยครับเปิดฟาร์มได้เลยครับ
อืม ครับ อ๋อแล้วก็
เอาไปเลยฮะหลังจากเรียนจบแล้วให้พ่อแม่พันธุ์ไปเลยไปด้วย
ไส้เดือน ทั้งชุดนี้ทั้งไส้เดือนด้วยมาคิดยังไง
ก็คิดราคาต้นทุนฮะ 2,500 บาท
เอาละวันนี้ผมไม่มีทุนอะแต่ว่าคุณป๋องช่วยบอกวิธีการเลี้ยงให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
เอาเริ่มมาจากตรงไหน
เราต้องเริ่มจากการทำที่อยู่ให้เขาก่อน
ไหนอ๋อ
ที่เห็นนี้นะครับ เป็นการนำขยะง่ายๆครับเลี้ยงไส้เดือนนะฮะ
อืม อันนี้เขาเรียกว่า
เราเรียกว่าที่เห็นนี้เราเรียกว่ากองหมัก
กองหมัก
ที่อยู่
มีอะไรบ้าง
ก็จะมี มูลสัตว์
ขี้วัว
ขี้วัว
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เศษขยะต่างๆเนี่ยครึ่งหนึ่ง
เปลือกแตงโมเปลือกสับปะรดอะไร
เปลือกแตงโม ยกเว้นเปลือกสับปะรดนิดนึงครับเพราะมันเปรี้ยว
อ๋อ อ๋อเหรอ
อย่างอื่นใช้ได้หมดมะละกอฟักทองกล้วยได้หมดเลยครับ
อืม แอปเปิ้ล
หรือแม้กระทั่งดอกไม้
อืม
ตลาดสดปากคลองตลาดอย่างเงี้ยมีดอกไม้เยอะๆได้หมดเลยครับ
อืมอืม
จะเป็นดอกไม้เศษผัก
อืม มะคละ
เศษไม้ใบหญ้าใบหญ้าแห้ง
ผมเห็นหัวปลีด้วย
เศษแกบ มีหมดฮะขอให้เป็นพืช
อ๋อ อืม
ขอให้เป็นพืชอย่างเดียวใช้ได้หมดฮะ
เน้นพืชสด
พืชสดได้หมดเลยครับจะเป็นพืชสด
แห้ง
พืชสดก็จะมีน้ำเยอะหน่อยมันก็จะย่อยง่ายหน่อยแต่ถ้าเป็นพืชแห้ง
อื ม ครับ
ก็ย่อยช้าหน่อย
คือมาคลุกร่วมกันกับ
มาคลุกเคล้าร่วมกันครับ ก็จะได้ที่อยู่แบบนี้
แล้วก็ อ๋ออันนี้คลุกเรียบร้อยแล้ว
คลุกเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณ1 เดือน
อ๋อ
เดือนเดียวเองครับก็จะได้แบบนี้ฮะ
คือสรุปแล้วต้องหมักอันนี้ทุกอย่างก่อน
ครับ
ให้มันอยู่1 เดือนจะได้อยู่ลักษณะอย่างนี้
เพื่อไล่ความร้อนฮะ
อืม
มันร้อนเนี่ยเวลาหมักมันจะร้อน
ไอ้แสดงว่าอันนี้ไอ้ดินที่กองที่เห็นเนี่ย มันเต็มด้วยธาตุอาหารของไส้เดือนใช่ไหม
ถ้าจริงๆมันก็เป็นอาหารของพืชด้วยแหละแต่ว่าไส้เดือนชอบ
อ๋อ
เราเรียกว่า
อืม
อาหารของไส้เดือนด้วยเพราะไส้เดือนเนี่ยเขากินซาก
อืม
ของพืช
อ่า
ที่เน่า
โอ้เพราะ
เราก็มาเพิ่มขี้วัวลงไป
อ่า
ให้สารอาหารของ
ครับ
ไส้เดือนเนี่ยมันมากขึ้น
อืม
ไส้เดือนจะได้แข็งแรงสมบูรณ์
ครับ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าที่อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับที่อยู่แล้วครับ
ที่อยู่นี่ก็คือที่อยู่ไส้เดือนก็ไส้เดือนอยู่บนดินเขาไม่ได้
ที่อยู่ไส้เดือนด้วยครับเป็นอาหารด้วยครับ
อ๋อที่อยู่ และอาหาร
อาหารของเขาด้วยเขาจะกินที่อยู่ของเขาก่อน
อันนี้ไม่ใช่ที่อยู่
อันนี้เป็นที่ใส่
ภาชนะ
ภาชนะ
เป็นภาชนะใส่ที่อยู่
รองรับให้ใส่ที่อยู่ของเขาครับครับ
เราได้ที่อยู่แล้วทีนี้
แล้วเอาเขาไปใส่ภาชนะเลี้ยง
อ๋อตัวนี้อ๋อครับ
เนี่ยฮะตัวนี้เลี้ยง เราเรียกว่ากระบะเนี่ยฮะ
เอานี่แหละดงภาชนะใส่ที่อยู่ของไส้เดือนใช่ไหม
ครับนอกจากเลี้ยงคอนโดแล้วเนี่ย
อืม
ก็สามารถเลี้ยงอย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นกระมังดำที่เห็นอยู่เนี่ย
กระมัง อืมอืม
ก็สามารถเลี้ยงได้เช่นกันที่มากๆใหญ่ๆเราก็ใช้กระมังพื้นที่ใหญ่ๆนะครับ
อืมหรือใส่ท่อ
แต่ถ้าพื้นที่น้อยๆนะครับเราก็สามารถใช้เป็นกระบะพลาสติกอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อืม ยังผมอยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่แฟลตอะไรกันเนี่ย
ได้ครับพื้นที่เล็กน้อยๆในแนวสูงฮะในแนวดิ่งนะครับก็จะประหยัดพื้นที่นี่แหละครับ
อืม ครับ เอ้า นี่ ผม
เราเรียกว่าคอนโดไส้เดือนครับ
โอ้ยผมนึกว่าตู้เอกสาร
นี่แหละครับคอนโดไส้เดือนนะครับ
เหรอ โอ
เราก็มีไส้เดือนอ้ยู่ในนี้ฮะ นี่ฮะเราเลี้ยงไส้เดือนอยู่ในนี้เลี้ยงได้เลี้ยงง่ายครับ
อืม และ อาหารไม่ต้องให้แล้ว
อาหารตอนนี้เราให้อาหารไปแล้ว
อ๋อนี่บ้านนี้
บ้านนี้
บ้านพร้อมอาหาร
ครับบ้านพร้อมอาหาร
บ้านพร้อมที่อยู่
พอเขากินหมดแล้วเราก็ค่อยเติมเศษขยะเศษ ขยะในครัวเรือนของเราอะใส่ลงไป
อืม เศษขยะ
ก็เป็นอาหารของเขา
ก็คือไอ
เศษเปลือกผลไม้เปลือกผักของเราเนี่ยแหละครับ หรือแม้กระทั่งเศษอาหารที่เราทานแล้วเนี่ยเหลือเนี่ยเราก็ให้เขากินได้เขาก็จะทำหน้าที่กินแล้วเราก็จะได้ปุ๋ย
อืม
ของเขามาอันนี้สำหรับไส้เดือนไทเกอร์นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นไส้เดือนสำหรับการทำปุ๋ยเนี่ย
อืม
อยู่ที่บ่อซีเมนต์
อ๋อบ่อซีเมนต์อันนั้นแหละนั่นแหละที่ผมเคยดูบ่อซีเมนต์แบบนี้นะฮะอ๋อ
นะฮะเดี๋ยวเราไปชมบ่อซีเมนต์กันนะครับ ครับไปชมมันได้ครับเชิญครับ
มันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ที่เป็นท่อเรียงรายนะอันนี้อ๋ออันนี้ก็คือ
เนี่ยแหละครับเป็นท่อเนี่ยครับ นี่แหละครับท่อของเลี้ยงแอฟริกันเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ อ๋อ อันนี้ตัวนี้แหละตัวที่เป็นน่าจะเป็นตัวไส้เดือนเศรษฐกิจอย่างแท้จริงใช่ไหม
ครับเนี่ยครับ นี่แหละครับเลี้ยงไส้เดือนเพื่อการค้านะครับโดยเฉพาะเลยครับเราเลี้ยงไส้เดือนในบ่อรองซีเมนต์เราเรียกว่าบ่อรองซีเมนต์นะครับเลี้ยงเราจะได้ตัวปริมาณที่เยอะแล้วก็ได้ปุ๋ยที่เยอะนะครับ
โอ้ อืม อืม นี่เขาบอกว่าต่างชาติเขาใช้เป็นอาหารได้นั้นยังเฉพาะญี่ปุ่น
เขาทำเป็นอาหารคนเราเนี่ยแหละครับเขาทำได้ฮะทำได้ครับเนื่องจากโปรตีนมันสูงมากนะอันนี้เราก็
ครับ
แต่ในส่วนของเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็เลี้ยงไว้เพื่อผลิตปุ๋ย
ผลิตปุ๋ย
อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
เนี่ย
ที่ผลิตปุ๋ยนี่มันเจริญเติบโตมันขยายตัวได้เร็วเหรอ
ขยายตัวได้เร็วมากครับ
ครับ
เพราะว่าเขาออกลูกเป็นไข่
อืม
เขาออกไข่ 2-3 วันเขาก็ออกไข่ละ
ตัวหนึ่งนะ
ตัวนึงครับฟองนึงก็ออกไข่ 2-3 ตัวแล้ว
สักเดือน
เนี่ยจะเห็นว่าตัวอ่อนเนี่ยเยอะมากฮะตัวอ่อนนะฮะเขาออกลูกเป็นไข่
เดือนครึ่ง อืมอืม เลย
นะครับเช่นออกลูกเป็นไข่แล้วก็ตัวอ่อนเยอะมาก
นี่ถ้าเราเลี้ยงนอกจากจะได้ปุ๋ยเนี่ยเราก็สามารถจะขยายนี่ออกและก็
ตัวก็ขายได้ครับ
แค่
ตัวมันเนี่ยก็ขายได้
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวหนึ่งก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ2 บาท
อืม
3 บาทแล้วแต่ว่าจะตกลงกันนะครับ
ถ้าคิดเป็นกิโลล่ะ
กิโลหนึ่งตอนนี้ขายอยู่ประมาณ800 ถึง 1,200 บาท
อืมอืม
ถ้าเอาไปขายเนี่ยก็จะได้ราคาเพราะตัวใหญ่
ถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้คุณปองบอกว่าคนที่มาเลี้ยงก็ไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงนี่ได้หลายอย่างคือเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เอาพันธุ์ไปขายต่อ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำปุ๋ย
ได้ปุ๋ยด้วยได้ 3 อย่างเลยครับได้ตัวได้ปุ๋ยปุ๋ยดินปุ๋ยน้ำ
อ่า ปุ๋ย อ่าปุ๋ยน้ำ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าการได้ปุ๋ยขึ้นมาน่าสนใจเอาแล้วเลี้ยงเนี่ยเนี่ยเลี้ยงนะแล้วปุ๋ยจะอยู่ตรงไหนมันได้ปุ๋ยยังไง
ปุ๋ยเนี่ยเวลาเราเลี้ยง
ก็
ได้เวลาประมาณสัก3 เดือนเนี่ย
ครับ
เขาจะกินที่อยู่ของเขาเนี่ยจนหมดเลยครับ
อืม อ๋ออาหารหมด
จนหมดเขาจะกินที่อยู่ของเขาเป็นอาหารจนหมดเลยสุดท้ายเขาก็จะขับถ่ายออกมาเป็นขี้หมดเลยทั้งบ่อ
อืม ขี้นั้นเขากินได้อีกต่อได้ไหมเป็นอาหารได้ไหม
เขากินเขาไม่กินแล้วเขาไม่กินแล้ว
โอ้ครับ
เราก็จะเอาส่วนที่เขากินเขาขับถ่ายนั่นน่ะเอาเป็นปุ๋ยได้เลยครับ
อืมแล้วจะเอาอย่างนั้นมันตักมันก็ติดตะเกียบ
เราจะมีวิธีฮะเราจะมีวิธีเราจะไล่ไส้เดือนนะฮะลงไปข้างล่าง
ครับ อืม จะไล่ยังไงเอาไม้ตี
แกล้งเขาครับ
เหรอ
เราเรียกวิธีแกล้ง ไม่ยากครับก็ไม่ให้น้ำ
อ๋ออันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้น้ำคือน้ำข้างบนไม่มีร้อน
เขาก็ดีดลงไปข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอ๋อมันหลบอยู่ข้างล่าง
เราก็ตักเอาข้างบน
อ๋อ
ครับง่ายๆฮะ
ง่ายๆเนาะ ครับ
ใช้วิธีแกล้งเขา
ครับ พอตักเสร็จ แล้วก็
เราก็เอาไปใช้ประโยชน์
ไอ้น้ำพืชหมักจะทำไง
แล้วก็เอาขี้เนี่ยไปละลายน้ำ
อ๋อ
ก็จะได้น้ำครับ
อ๋อน้ำที่เป็นเมือกเมือกนั่นนะ
น้ำที่เป็นเมือกเนี่ยนะครับ
อ๋อไอ้ละขี้เสร็จแล้วอ่ะ
คือถ้าจะเอาน้ำเราก็เอานี้ไป ผสมในน้ำก็จะได้น้ำ
แล้วขี้เราทำไงไป
ถ้าขี้ตรงนี้ถ้าเราจะเอาขี้เป็นปุ๋ยเราก็เอาไปผึ่งลม
พอพึ่งลมเสร็จเข้ามาจะทำไงต่อ
เดี๋ยวเราก็จะร่อนนิดหน่อยฮะ
เราไปดูหน่อยที่วิธีร่อนยังไงครับ
ได้ครับเชิญครับยินดีครับ
อ๋อนี่ที่ขี้ปุ๋ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับแต่ถ้าเราจะต้องทำขายเนี่ยเราจะต้องใส่ที่ร่อนอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่าที่ร่อนเนี่ย
อ๋อ นี่อ๋อ
เราจะร่อนเนี่ยร่อนให้มันเล็กๆนะฮะพอมันได้เล็กๆออกมาเนี่ยแล้วมันจะสวยฮะ
อ๋อได้ขนาดเท่าๆกันหมดเลยแอฟริกันที่ว่าเนี่ยที่ผลิตปุ๋ยเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้หนึ่งถังนึงจะได้ปุ๋ยประมาณสัก
ประมาณ10 กิโลครับหนึ่งถังหนึ่งท่อเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
หนึ่งท่อเมื่อกี้10 กิโล
ประมาณ10 กิโลแบบนี้เลยนะครับ
และจะได้สกัดเอาน้ำเป็นปุ๋ยอย่างนี้
ถ้าเราไม่ขายเป็นดินอย่างนี้เนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปสกัดเป็นน้ำ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับรวยด้วยมือที่เรามาทำในวันนี้นะครับนี่นะครับคือผลผลิตจากไส้เดือนแอฟริกันนะครับหนึ่งท่อ ไอ้10 กิโลคิดดู ไส้เดือนประเภทนี้45 วันขยายได้4 ถึง 10 เท่านะครับปีหนึ่งจะขยายเท่าไหร่เราได้ปุ๋ยตัวนี้แล้วก็เราจะได้ ปุ๋ยน้ำตัวนี้นะครับส่วนไส้เดือนอีกตัวหนึ่งนะครับก็ขยายได้เร็วเหมือนกันนะครับ ราคาแพงมากกิโลละ 2,500 คิดดูถ้าเกิด45 วันขยายได้ 5 ถึง 10 เท่าเนี่ย1 ปีจะขยายได้เท่าไหร่สั่งเงินเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหน่าเสียดายเรื่องไส้เดือนเนี่ย น่าเรียนรู้อีกพอสมควรนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะเลี้ยงไส้เดือนนะครับติดต่อได้นะครับที่ทิทัศน์ฟาร์มเบอร์โทรอะไรนะครับคุณป๋องครับ
ครับที่ทัดฟาร์มเบอร์โทร 0898272715 นะครับ
อีกครั้งนะอีกครั้งนะครับ
0898272715 ครับ
ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ใช่ไหมครับ
ครับยินดีมอบให้ความรู้ให้แบบไม่มีกั๊กครับให้หมดเลยครับ
ครับอย่ามองข้ามนะครับของง่ายๆนี่ท่านก็มีสิทธิ์รวยได้นะครับทำให้รายการรวยด้วยมือที่เราพาท่านในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณปองที่ให้ความรู้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราหมดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นพบกับรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกผู้ถือโอกาสนี้ต้องลาท่านผมและคุณป๋องเนี่ยต้องลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ